เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมท่านไปเล่น map Roblox map หนึ่งซึ่ง map นี้มีชื่อว่า Driving Empire กันนั่นเองนะฮะโดยที่เรานะครับจะเป็นนักแข่งรถซิ่งภายในเกม Roblox กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็มีเซอร์ไพรส์สุด Exclusive ด้วยนั่นเองมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูภายในเกมกันเลยดีกว่าครับและตอนนี้นะครับทุกคนเราอยู่ภายในเกม Roblox กันอีกแล้ว เช่นเคยกันนั่นเอง ซึ่ง map ที่เราจะมาเล่นกันภายในวันนี้นะฮะเราเล่นมาเป็น EP ที่ 4 แล้วนั่นเองนะฮะสำหรับการขับรถของเรานะฮะซึ่งคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสุดท้ายของเราแล้วฮะคุณผู้ชม แต่ว่าวันนี้นะฮะเราจะทำให้คลิปสุดท้ายนี้นะฮะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะฮะโดยที่เรานะครับจะทำการซื้อรถคันใหม่กันนะฮะโดยมีมูลค่ามากกว่า 1,400,000 ดอลลาร์เลยนั่นเอง ถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมากกว่า 30 ล้านบาทกันอยู่แล้วอย่างแน่นอนถูกต้องไหมฮะแต่ว่าเราไปแข่งทิ้งท้ายให้สำหรับรถคันเก่าของเรากันดีกว่าฮะคุณผู้ชม ซึ่งรถคันเก่าของเรานะฮะเป็นเจ้าตัวแมคลาเรนนะฮะคุณผู้ชมเป็นตัวสไปเดอร์นะฮะก็คือสามารถเปิดประทุนได้นั่นเองนะฮะเฮ้ยไปกันดีกว่าฮะคุณผู้ชมดูสิคุณผู้ชมว่าตอนนี้เขาอยู่สนามแข่งไหนกัน <laughs> ลงไปทำอะไรวะน่าคุณผู้ชมโอ้โห เป็นรถไทยบ้าน the series มากๆเลยนะฮะเหมือนกับว่าตอนนี้สนามแข่งไฮเวย์มีคนกำลังแข่งอยู่นะฮะคุณผู้ชมไม่เป็นไรฮะถ้าอย่างนั้นนะครับเราก็จะทำการรอแล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะฮะอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซุปกำลังใจให้ผมด้วยไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งที่ช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง และสุดท้ายนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามอินสตาแกรมผมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ระหว่างนี้นะฮะเราก็ทำการรอให้สนามไฮเวย์น่ะพร้อมนั่นเองโอ้โหบุกติตั้ง2คันเนี่ยคุณผู้ชมและคันด้านหน้านี่คืออะไรก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็ด้านขวามือด้วยนะฮะแต่2คันหลังนี่ผมสู้ได้โอ้โห ข้างหลังก็บุกติคุณผู้ชม ให้ตายเถอะคุณผู้ชมโอ้โหจะติด1ใน3ไหมเนี่ยคุณผู้ชมคือสำหรับ map ไฮเวย์นี้นะฮะคุณผู้ชมเป็น map ที่เราเนี่ยได้เงินเยอะมากๆนะฮะคือถ้าเกิดเข้าที่1เนี่ยคุณผู้ชมจะได้ประมาณ 30,000 ดอลลาร์เลยนะฮะหรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1 ล้านบาทเลยนั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมเราอยู่อันดับ5เว้ยคุณผู้ชมแล้วคือไฮเปอร์คาร์เนี่ยแซงหน้าเราทั้งหมดเลยนั่นเองนะฮะโคตรปูแบบคุณผู้ชมแล้วรถเราเป็นแค่ซุปเปอร์คาร์เท่านั้นนะฮะนี่คือแต่งเต็มแล้วนะคุณผู้ชมสำหรับแมคลาเรนของเรานะฮะแต่ว่า top speed ของเขาเนี่ยอยู่แค่ประมาณ270กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะอันนี้คือรวมไนตรัสแล้วด้วยนะฮะคุณผู้ชมซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่น้อยแล้วก็ต่ำตมมากๆเลยนั่นเองนะครับนั่นเลยเป็นเหตุผลนะฮะคุณผู้ชมที่วันนี้นะครับเราจะซื้อรถที่มีมูลค่ามากกว่า 1,400,000 ดอลลาร์เลยนั่นเองนะฮะที่5จะได้เท่าไหร่วะเนี่ยคุณผู้ชมผมว่ามันต้องได้น้อยแน่ๆนะฮะคือผมคิดว่าผมเร็วเลยนะเว้ยคุณผู้ชมดูจากระยะทางนะฮะดูดิ เข้าเรียบร้อยนะฮะใช้เวลาไปประมาณ54วินาทีนะฮะเรียกง่ายว่าเกือบ1นาทีได้มา 7,000 ดอลลาร์นะฮะโคตรปู๊บเลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นการแข่งทิ้งท้ายแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมและหลังจากนี้นะครับเราจะเข้าไปซื้อรถกัน เรามาที่โชว์รูมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้านซ้ายมือนะฮะอันนี้คืออะไรเนี่ยน่าจะเป็นแมคลาเรนนะฮะด้านหน้านี่น่าจะเป็น hypercar แล้วนะฮะคุณผู้ชมอันนี้ก็น่าจะเป็นบุคติ hypercar เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเซลล์ดีกว่าสวัสดีครับเซลล์วันนี้เราจะมาซื้อรถกันนะฮะดูสิคุณผู้ชมว่ารถของเราภายในวันนี้เนี่ยเราสามารถได้คันไหนได้บ้างนะฮะโดยที่ด้านซ้ายมือนะฮะจะเป็นหมวดหมู่ต่างๆนะฮะเรื่องของราคาปีนะฮะแล้วก็รถคันใหม่อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับโดยที่เราเนี่ยจะเลือกราคารถนะฮะที่อยู่ประมาณ 1,400,000 ดอลลาร์เลยนั่นเองนะครับ 1,400,000 ดอลลาร์ได้คันไหนนะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วนะฮะเกิดเป็นคันนี้แหละคุณผู้ชมคันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรโอ้โห273 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นโลตัสแน่ๆเลยฮะคุณผู้ชมดูจากทรงแล้วโดยที่เราจะยืนอยู่ตรงนั้นนะฮะคุณผู้ชมแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้เดินเข้ามาใกล้ๆ เข้ามาเซลฟี่สักหน่อยน้องชาย <laughs> เอ้ยได้อยู่นะคุณผู้ชมนี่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 หนึ่งสองสามแชะไปหนึ่งที <laughs> simple นะฮะซึ่งโลตัสเนี่ยผมจำได้ว่ามันน่าจะเป็นสีขาวนะคุณผู้ชมถ้าเกิดสีที่มันเด่นๆสำหรับเขาเลยนะฮะสีขาวก็ดีคุณผู้ชมอันนี้ถือว่าเป็นสีแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะฮะส่วนล้อแม็กเหรอคุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นสีขาวเลยก็โอเคนะมันดูเหมือนแบบขาวบริสุทธิ์มากๆเลยนั่นเองนะฮะเหมือนกับผมเลยแหละคุณผู้ชม <laughs> แต่เกิดสีที่เขาเด่นมากๆเลยสำหรับเจ้าตัวโลตัสนะฮะคุณผู้ชมก็คือสีเหลืองด้วยนั่นเองนะครับแล้วขอบล้อล่ะคุณผู้ชมผมคิดว่าขอบล้อเอาเป็นสีขาวละกันคันนี้ละกันนะฮะคุณผู้ชมโดยมีราคาอยู่ที่ประมาณ 1,400,000 ดอลลาร์เลยนั่นเองนะฮะเท่ากับว่าเราจะเหลือเงินทอนอยู่ประมาณ 20,000 ดอลลาร์เท่านั้นนะฮะทำการ confirm ไปเลยฮะคุณผู้ชม มีหนึ่งสิ่งที่ผมไม่ได้บอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะคือเราเนี่ยสามารถทำการทดสอบเครื่องยนต์เขาได้นะฮะโดยที่เราสามารถทำการกด start up นั่นเองนะครับเพื่อทำการฟังเสียงมันนะฮะซึ่งเสียงมันโอ้ยเป็นการ start engine ที่ดีมากๆเลยนะฮะสามารถทำการเบิ้ลรอบได้ด้วยคุณผู้ชม ว้าว Oh my god แล้วก็ทำการ stop เฮ้ยแต่เสียงมันคำรามแบบดีมากอะคุณผู้ชมคือผู้ชมเข้าใจไหมฮะว่าเดิมๆสามารถวิ่งได้ประมาณ270กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะนี่เกิดเราทำการ modify ไปนะฮะผมคิดว่านะคุณผู้ชมยังไงคันนี้นะฮะมันต้องวิ่งได้มากกว่า300กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่แล้วอย่างแน่นอนนะฮะถ้างั้นฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราลองไปทำการทดสอบกันดูดีกว่านะฮะนี่มีคนแข่งด้วยคุณผู้ชมโอเคโอ้โหมาถึงก็โดนเลยทีเดียวนะฮะเยี่ยมเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีคันอื่นเหมือนเราไหมเนี่ยคุณผู้ชมน่าจะไม่มีนะฮะมี hypercar นะฮะแล้วก็มีแลมโบกินี่ด้วย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวอเวนทาดอร์นะฮะตอนนี้สนามแข่งกำลังรอ reset นั่นเองนะฮะระหว่างรอนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่าว่าเราเนี่ยสามารถทำการ custom อะไรได้บ้างนะครับอันนี้จะเป็นในเรื่องของสีนะฮะคุณผู้ชมอาจจะเป็นสีภายในอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถทำการ custom ได้ทั้งหมดเลยนะครับหนึ่งสิ่งที่ผมอยาก custom มากเลยคุณผู้ชมผมคิดว่าเอาเรื่องของ boost ดีกว่านะฮะแต่ว่าเงินเราไม่พอฮะคุณผู้ชมเรามีแค่ประมาณ 20,000 เท่านั้นนะฮะมีอะไรได้บ้างวะเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้เป็น twin turbo นะฮะยังไม่ได้เป็น supercharge นะคุณผู้ชมแล้วก็นี้ 25,000 โอ้โหแต่ละอย่างคุณผู้ชม engine 300,000 โอ้ my god จะบ้าตายคุณผู้ชม อะไรมันจะแพงมากมายขนาดนั้นนะฮะโอเค เอาเป็นว่าเรามาลองดูเดิมๆของเขาก่อนละกันนะฮะคุณผู้ชมว่าเดิมๆของเขาเนี่ยมันจะเป็นในรูปแบบไหนนะฮะเบรกยังแพงอ่ะคุณผู้ชมนึกสภาพเอานะฮะดูสิคุณผู้ชมว่าเดิมๆเป็นยังไงนะฮะคือเดิมๆยังได้ตั้ง270อ่ะคุณผู้ชม ถ้าเกิดเราทำการแต่งไปผมคิดว่ามันต้อง300ชัวร์นะฮะนี่คือ confirm เลยหลังจากที่เราเล่นมาหลาย EP แล้วนะครับดูดิคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะรถเราดูใหญ่นะคุณผู้ชมดูใหญ่มากกว่าบุกติข้างๆอีกด้วยซ้ำนะฮะ2 1ไปแล้วครับคุณผู้ชมปูดไปหนึ่งทีโอ้โห ออกตัวดีคุณผู้ชมออกตัวดีนะฮะถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะฮะแต่ว่าตันเนี่ยน่าอยู่ที่ประมาณ270เท่านั้นนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ก็น้อยนะคุณผู้ชมแต่ว่าเยอะมากกว่าคันเก่ามากๆเลยนะฮะไม่ถึง270ว่ะคุณผู้ชมเอ้ยได้อยู่ได้อยู่คุณผู้ชม สามารถ boost ได้อยู่นะฮะประมาณ280ได้มั้งคุณผู้ชม คือขนาดตอนนี้นะเรายังวิ่งประมาณ280ใช่ป่ะคุณผู้ชมและคันด้านหน้าเราเนี่ยคุณผู้ชมมันต้องวิ่งเท่าไหร่วะนะ ผมคิดว่ามันต้องมี300 up อะคุณผู้ชมไม่งั้นมันคงวิ่งไม่ได้ขนาดนั้นนะฮะอาจจะสักประมาณ300นะฮะประมาณ320ถึง350เลยก็เป็นไปได้นะฮะก็อย่างว่าแหละคุณผู้ชมนั่นคือ hypercar นะฮะเราก็น่าจะอยู่ในโหมดของซุปเปอร์คาร์อยู่แล้วมั้งฮะคุณผู้ชมผมไม่รู้กันว่าโลตัสเนี่ยมันมี hypercar มาแล้วหรือยังนั่นเองนะฮะเป็นไงคุณผู้ชมโอ้โห สุดยอดไปเลยนะฮะแต่ว่าติด1ใน3นะครับน้องๆเอ้ยใช้ได้อยู่นะฮะโอเคคุณผู้ชม อันนี้คือการทดสอบของเรานะฮะถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับถ้างั้นนะฮะคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปทำการแต่งเครื่องยนต์ภายในกันเลยดีกว่าฮะโดยที่เรานะฮะจะทำการขายรถคันเก่าเรานะฮะเพราะรถคันเก่าเราเนี่ยสามารถขายได้ 200,000นะฮะบวกกับของแต่งด้วย140,000นะฮะโอ้โหเงินดีคุณผู้ชมทำการขายไปอย่างรวดเร็วนะฮะติดดาวไปเลยฮะคุณผู้ชมหลังจากนั้นนะฮะเราจะมาทำการ custom ภายในกันนะครับเอาในเรื่องของ Engine ก่อนเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมว่า Engine เนี่ยมีราคาที่ 300,000 บาทเลยนั่นเองนะฮะโคตรแพงอ่ะคุณผู้ชมทำการกดซื้อไปนะฮะหลังจากนั้นเอาในเรื่องของอันนี้ไหมอันนี้ได้ twin turbo แล้วนะคุณผู้ชมถ้างั้นเอาในเรื่องของ boost ละกันนะฮะว่า boost เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับเยี่ยม AWD นี่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการขับเคลื่อน4ล้อนะฮะซึ่งผมคิดว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยสำหรับการออกตัวเรานั่นเองนะฮะนี่คือสีเดิมๆเลยนะคุณผู้ชมจริงๆเราสามารถทำการแว็กสีได้นะฮะเอาเป็นแชมป์ดีไหมคุณผู้ชม <laughs> แชมป์นี่จะเป็นสีเดิมของเราเลยนะฮะมันดูเสี่ยวอ่ะคุณผู้ชมไม่เอาดีกว่านะฮะสีในรูปแบบนี้น่าจะเป็นอะไรที่โอเคมากๆแล้วนั่นเองถ้าอย่างนั้นนะฮะคุณผู้ชมเรากลับไปสนามแข่งกันอีกรอบนึงฮะเอาละครับทุกคนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเราขึ้นอยู่เป็นที่1ด้วยฮะคุณผู้ชมดูสิคุณผู้ชมว่ารอบนี้เนี่ยเราสามารถสู้กับเจ้าตัว hypercar ได้หรือเปล่านั่นเองนะฮะนี่คือผมฝากความหวังไว้สำหรับเจ้าตัวโลตัสเรามากๆเลยนะฮะ2แล้วฮะคุณผู้ชมแล้วก็1ไปที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห การออกตัวเรานะแต่ว่าทำไมเราแพ้ลัมโบกินี่วะคุณผู้ชม เฮ้ยจริงๆเราไม่ควรแพ้ Lamborghini เลยนะเว้ยคันนั้นมันคือ Lamborghini อะไรอ่ะคุณผู้ชมมันวิ่งเร็วขนาดนั้นนะฮะนี่คือเรา270แล้วนะฮะคุณผู้ชม280ไปแล้ว300ไปแล้วคุณผู้ชมโอ้ my god 317คุณผู้ชมแต่ว่านี้เรายังไม่ได้ใช้ supercharge นะฮะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดเราใช้ supercharge เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะรถโคตรเยอะคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้นะฮะเราวิ่งได้ประมาณ220นะฮะ230กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะคุณผู้ชมด้านหน้ามันต้องเท่าไหร่อ่ะผมคิดว่า350 up แน่ๆนะฮะแต่ที่แน่ๆฮะคุณผู้ชมเราสู้เจ้าตัว Lamborghini คันเมื่อสักครู่นี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะเป็นไงคุณผู้ชมโอ้โห เบรกอย่างรวดเร็วนะฮะใช้เวลาไปประมาณ45วินาทีนั่นเองนะฮะถามว่าเร็วไหมผมคิดว่ามันเร็วมากกว่าอันเก่ามากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมโดยที่อันเก่าเนี่ยสกอร์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ56วินาทีนั่นเองนะฮะเรียกง่ายว่าต่างกันประมาณ10วิเลยนะฮะคุณผู้ชมโอ้ยใจได้อยู่ป้าป๋ารักหนูนะ เราสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยคุณผู้ชมรู้สึกว่าเราไม่สามารถทำการถอดด้านบนได้นะฮะถ้าเกิดเราถอดด้านบนได้เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนั่นเองนะฮะเราสามารถทำการ custom spoiler ได้ด้วยนะฮะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นอยู่แวบๆด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่ดีดีนะฮะดีสุดๆไปเลยนะฮะเราสามารถทำการกดตัว P นี่กดตัว P ในรูปแบบนี้นะฮะสปอยเลอร์เราจะขึ้นลงขึ้นลงนั่นเองนะฮะเราเอาลงดีกว่าคุณผู้ชมว่ามันจะได้เร็วๆนะฮะไม่มีแรงต้านนะฮะไปเลยเฮ้ยคุณผู้ชมโอ้โหการออกตัวสำหรับเจ้าตัว Lamborghini ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะแต่ว่ายังไงช่วงปลายเนี่ยมันก็แพ้ผมอยู่ดีครับน้องๆอ๋อพี่มันเก่งอยู่แล้วนะฮะไอ้นี่มันคือคันอะไรวะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> มันมาจากไหนคุณผู้ชมโอ้โห ทำไมมันเร็วกันในรูปแบบนี้นะฮะเดี๋ยวนี่ฮะคุณผู้ชมแรงแผ่วแล้วฮะคุณผู้ชมสำหรับ Lamborghini เรานะฮะ Goodbye Lamborghini โอ้ โหการที่เราไม่ทำช่วงล่างเนี่ยถือว่าเป็นที่แย่มากๆเลยนะคุณผู้ชมเพราะจะทำให้รถเราเนี่ยเสียการควบคุมได้เลยนั่นเองนะฮะแต่ก็อย่างว่านะคุณผู้ชมเงินเราไม่มี <laughs> เพราะฉะนั้นเราเลยต้องมาแข่งในรูปแบบนี้นะฮะว้าว shit เมื่อกี้อะไรมันหมุนติ้ววะนะคุณผู้ชมโคตรน่ากลัวนะฮะเราน่าจะเข้าได้เป็นที่2พอดีเลยนะฮะคุณผู้ชมอ้าวสุดยอดนะฮะได้เงินตั้ง 13,000 ตกโลกตายคุณผู้ชมโอ้โห รถมันแรงเกินอ่ะคุณผู้ชมอันนี้ผมพูดตรงๆนะฮะจริงๆแล้วผมก็ไม่คิดว่ารถเราจะแรงมากมายขนาดนี้นะฮะแต่คำตอบเลยก็คือโคตรแรงเลยนั่นเองมีอะไรบ้างที่เราสามารถทำการ custom ได้อีกคุณผู้ชมสำหรับเงิน 38,000 ดอลลาร์นะฮะ ดูเครื่องภายในนะฮะนี่คือการโหลดรถนะฮะคุณผู้ชมเรายังไม่สนใจ Engine ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะเทอร์โบ 42,000 ว่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดเราจะเอา supercharge เนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องทำการเล่นอีกสักรอบหนึ่งนะฮะได้อยู่นะคุณผู้ชมอีกสักรอบหนึ่งนะฮะให้ได้เงินสักประมาณ 42,000 นะฮะแค่นั้นก็โอเค ผมมาช้าไปคุณผู้ชม นี่ถ้าเกิดเรามาเร็วมากกว่านี้นะฮะผมคิดว่าน่าจะเป็นที่ดีมากๆเลยนะฮะบูทเราไปเรียบร้อยแล้วนะฮะช่วงล่างไปเรียบร้อยแล้วนะฮะล้อนี้ยังไม่สนใจแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเบรกยังไม่ต้องสนใจไปนะครับเราเหลือแค่เจ้าตัว supercharge อะคุณผู้ชมคือถ้าเกิดเราได้ supercharge นี่ผมคิดว่าน่าจะมี250แน่ๆนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเราหาสนามแข่งแป๊บหนึ่ง
5 minutes later.
คือผมชอบ map highway มากเว้ยทุกคนเพราะว่า map highway เนี่ยนะถ้าเกิดเราชนะเป็นที่ 1 เราจะได้เงินมากกว่า 30,000 ดอลลาร์เลยนั่นเองนะฮะแต่ถ้าเกิดเราไปแข่ง map อื่นๆนะฮะถึงเราจะเข้าที่ 1 ก็ตามนะฮะก็ได้เงินเท่าไม่สู้กับเจ้าตัวไฮเวย์อยู่แล้วนะฮะอาจจะเป็นว่าไฮเวย์เนี่ยมันมีสนามแข่งที่ยาวมากๆเลยนั่นเองเอาว่ะทุกคนรอบนี้มันต้องมาแล้วนะฮะต้องติด1ใน3ให้ได้ฮะคุณผู้ชมอย่างน้อยสู้บุกติไม่ได้นะฮะแต่ว่าต้องติด1ใน3นะฮะไอ้คันนี้มันจอดนานมากเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม มันจอดมานานนานนะฮะโอ้โหบุกติไปแล้วเว้ยเฮ้ยคุณผู้ชมเหมือนกับว่ารถเราเนี่ยจะได้รอบปลายนะฮะคุณผู้ชมรอบต้นนี่ถือว่าเป็นอะไรที่อืดมากๆเลยนะฮะสู้คันอื่นเขาไม่ได้เลยนั่นเองนะครับไหนดูซิคุณผู้ชมว่าตันที่เท่าไหร่นะฮะ330นะเอ้ยเหมือนกับว่าเราจะไล่ทันบุกติว่ะคุณผู้ชมเฮ้ยเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่โอ้ยหน้าเปิดนะคุณผู้ชมหน้าเปิดนะฮะการควบคุมถือว่าเป็นโอ้ shit โอ้โอ้บุกติ ผมบอกแล้วคุณผู้ชมถ้าเกิดเราไม่ทำการแต่งช่วงล่างนะฮะเราจะเหมือนกับบุกติเมื่อสักครู่นี้เลยนั่นเองนะฮะได้เท่าไหร่อ่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะฮะได้อยู่ที่ประมาณ330นะฮะเท่าเดิมเลยนี่หว่าคุณผู้ชมถูกต้องปะมันเหมือนกับว่ามันจะไม่ได้ไปไกลมากกว่านี้แล้วนะฮะคุณผู้ชมสูงสุดที่เราได้มาก็คือประมาณ330กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนั่นเองนะครับและเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมคือรถโลตัสนะฮะที่มีมูลค่ามากกว่า 1,400,000 ดอลลาร์เลยนั่นเองนะฮะโอ้ อยากจอดกับไฮเปอร์คาร์บ้างอ่ะคุณผู้ชมโอ้โหเขามาเป็นตี้นะฮะส่วนเรามาเป็นขี้เลยทีเดียว เฮ้ยแต่ว่ารถเราก็วิ่งเกิน300นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ภูมิใจมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมสำหรับภายในวันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซุปเปอร์แรงใจให้ผมได้ไปตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถกดกระดิ่งช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะฮะผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอกันใหม่กับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย